กบน้อย อู้ ใหญ่ใหญ่ๆทุกคน กบกบ มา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  มาแล้วมาแล้ว กบน้อยกบน้อย นี่อู้เรียบร้อยทุกคน กบน้อย กบน้อยกบน้อย โอ้โห น้อยเลย น้อยข้างน้อยแน่ โพดโพว่าน้อยทุกคนเลย ใส่ของ มาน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 ี่ อืม <laughs> ถึกตัวใหญ่ๆเนี่ยก็บ่ น้อยเกิน นี่ นี่ก็ถึกอีกแล้วทุกคนเลย ตัวน้อยคือกัน ประมาณสองนิ้ว อืม ประมาณสองนิ้ว ไม่ใหญ่เป็นไร สองนิ้วสองนิ้ว มามา อันทุกคนอู้ตัวนี้ใหญ่เด้ ประมาณสองนิ้ว นี่นี่นี่ อู้ตัวนี้ใหญ่เติบ ใหญ่เติบใหญ่เติบตัวนี้ นี่ อู้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ทุกคน ซำนี้ก็ใครแน่นี่ ประมาณสองนิ้ว ได้แล้วประมาณสองนิ้วนี่ ถือเป็ดได้นี่ พุ่นพุ่นทุกคน ฮันฮัน ฮันอยู่นี่ก็ใหญ่นี่ ประมาณโป้มือ นี่ ประมาณโป้มือนี่แหละ นี่ <laughs> น้อยเกินกบก็ได้ ออกก่อน โคตรน้อยเลย สมซื้อกบน้อยเลย ปานเคียนหมูนะ กบได้เลย แต่ว่าโตมันยังน้อยนี่ นี่ หลังนี้ก็ถึกแหละ มีแต่กบตัวน้อยทุกคนเลย นี่ นี่เนาะ นี่ มีแต่กบน้อย ปานเคนโม โคตรน้อยเลย ถึกแล้วหักตัวน้อย มึงเนี่ย <laughs> กบน้อย อืม โอ้ โอ้ ใหญ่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  ใหญ่กว่าหมูตัวนี้ ประมาณ โปมือ น้อย อู้ ตัวน้อย มานมานมาน น้อยเกิน โคตรน้อยเลย เปลี่ยนใหม่ อืม นี่ อู้ ตัวน้อยนะทุกคน นี่ กบน้อย จะมืดแล้ว เอาเนาะทุกคนตอนนี้เฮากะ ยามกะ บ่อยากทึกปานใดเนาะทุกคนเนาะ เฮายามรอบนี้ก็บ่ได้ทึกปานใดตอนนี้ไฟเฮาก็มืดเลยทุกคนเลย ก็ เดี๋ยวเฮามาลุ้นเบิ่งมื้ออื่นเนาะทุกคนเนาะมื้ออื่นเช้าอีกเบิ่งมื้ออื่นเช้า ว่าสิได้จักโตเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ได้อยู่ประมาณ สิบปลายประมาณสิบปลายโตแต่ว่ากบก็น้อยนะทุกคนเนาะบ่บ่ใหญ่ปานใด มีแต่มีแต่กบน้อยเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ปิดเพียงเท่านี้ทุกคนเลย เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวเรา พบพ้อกันใหม่เนาะ มื้ออื่นเช้าเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอีกตอนเช้าๆเนาะ
สบายดียามเช้าๆเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มาเลาะยามยามเช้าบัดนี้ มาลุ้นเบิ่งนำกันว่าตอนเช้านี่สิเป็นจั่งใดเนาะสิหมานคือเมื่อคืนนี้บ่ นี่ล่ะทุกคนเลยบรรยากาศอยู่ตรงไหนตรงนายามเช้าๆ ก็ดีอยู่บรรยากาศอัน ทุ่งนาแคมบ้านติดบ้าน สุดยอดอยู่ทุกคนเลย
บ่มี
เนาะ ตอนนี้เราเลาะยามประมาณสิบ ปลายด่างแล้วทุกคนเลย ก็ยังบ่เห็น ยังบ่เห็นกบเนาะตอนนี้เราเลาะยามมาได้สิบปลายด่างเลย กบก็ยังบ่เห็นจักโต ตอนเช้านี่ถือว่า บ่อยากบ่อยากถึกปานใด เนาะมาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะ ว่าสิ มีอยู่บ่เนาะ ก็ยังบ่หมดเบ็ดเราก็ได้ยังอยู่ ไปทุกคนเลย ตอนนี้ ยามมา จนหมดแหละบ่ถึกจักโต ว่าตอนเช้าบ่มาน บ่มานบ่มาน บ่มีกบเลย นี่เบ็ดเราก็หมดแล้ว แต่ว่า กบก็ยังบ่เห็นจักโตเลยตอนเช้า ลุบลุบลุบทุกคนเลย คือเมื่อคืนเนาะ เมื่อคืนนี้ยังบ่เห็นกบเลย เบ็ดเรา กบ